วันนี้มาให้ข้าวน้องหมาที่บ้านนะคะทำกับข้าวคลุกกับ ไก่นะคะ อย่างละเอียดกับตับนะคะ แต่ละวันนะคะเราทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาต้องหุงเขาให้ร้อนๆนะคะ วันนี้จานข้าวนะคะ อันนี้เราก็จะตักข้าวนี่ ให้กับน้องเอถาดนี้ก็เป็นของมันโถค่ะ มีทั้งตับมีทั้งไก่นะคะ เราต้องแบ่งเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ ก็มาของเฉาก๊วย เราต้องล็อกเขานะคะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่ ไม่ไม่ล็อกเขาตอนกินข้าวเขาทะเลาะกันอีกนะคะ ล็อกกันอีก อ่าเห็นไหมคะ อันนี้สองแล้วมาแบ่งนี่อีกนะคะเท่ากัน นี่ นะคะ แบ่งให้เท่ากันนะ อันนี้ก็สามนะคะ ต้องแบบนี้นะคะ เราจะคลุกด้วยตับนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ เป็นโครงไก่สับให้ละเอียดไก่โครงไก่ทอด แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสนะให้เขาเนี่ยให้กินแบบอร่อยค่ะ น้ำลายไหลนะคะ เห็นไหมคะ นะน้ำลายไหลอันรอนะคะ เราต้องล็อกเขาค่ะเพราะ เพราะเขาชอบทะเลาะกันนะคะ เนี่ยนี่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 เนี่ยนั่นนู่นนะนู่นนี่นะคะ ต้องแยกกันคน คนละมุมนะคะอ่ะไม่ถูกกันนะพี่น้องไม่ถูกกัน ไม่รู้เป็นอะไรไม่ถูกกัน แล้วพอเสร็จเราก็จะปล่อยนะคะให้เขากินข้าวพออีกตัว ตัวหนึ่งก็ กินเสร็จแล้วก็มาแย่งข้าวของเขา แล้วเขาก็ไม่พอใจก็ทะเลาะเหมือนกับแย่งที่นอนนะ นี่นะคะ ค่ะต้อง มันโถตัวใหญ่ตัวเล็กก็กินข้าวเก่งนะคะ ตัวเล็กนี่ก็กินข้าวเก่ง กินข้าวเก่ง นี่เราก็มา ให้ข้าวน้องหมานะ น้องหมาที่บ้านนะคะ น้องหมาที่บ้าน เมื่อเช้าไปข้าง ไปใส่บาตรน้องหมาข้างนอก เขารอพระทุกวันนะคะเขารอ หลวงพ่อมาเขาจะวิ่งนี่เขาฝนมันตกเขาอยู่ตรงนี้เขาก็ชะเง้อคอรอนะคะ เดี๋ยวดูนะคุณมันโถนะ นี่นะคะถือไหมหวัดดีหรือยังนะเนี่ยหวัดดีป่ะเนี่ย ไม่ต้องเลยทำตาโตเนี่ยไม่ต้องเลย มองรู้เรื่อง รู้เรื่อง ให้ข้าวอ่ะแม่ให้ข้าวแล้วอ่ะ กินซะเออนี่นะคะ นี่นะคะสร้อยสังวาน กินข้าวกินใหญ่เลยกระตับเนี่ยค่ะต้องเอาร้อนๆอุ่นๆค่ะไม่ต้องร้อนนะ นี่ต้องใส่เขานะให้จานคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เลยก็เราไปให้ ให้กับเฉาก๊วย อ่ะลูกอ่ะทำไงทำไง ทำไงน้ำลายไหลเลยอ่ะลูกอ่ะ กินไปเลยค่ะกินไปเลย นี่นะคะ กินนะคะก็อยู่กันคนละมุมต้องล็อกต้องล็อกแบบนี้นะคะไม่งั้นทะเลาะกันไปแย่งข้าวกันนะ สอนไม่ค่อยเชื่อเชื่อเหมือนกัน แล้วก็ลืมสอนแป๊บเดียวแล้วก็ลืมแล้วก็ทะเลาะกันอีก นี่นะคะ พามานะคะเราให้ข้าวหมา ลูกน้องลูกชายนะคะเรียกลูกชายดีกว่าลูกชายเฉาก๊วยนะ อ่าลูกชาย นี่นะคะกำลังอุ้ยอร่อยอร่อยโอ้ยไปเลยโอ้ยไปเลยอร่อยมากอร่อยมากนะคะ อร่อยนั่นก็อร่อยอีกนี่โอ้ยอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมแม่ทำอร่อยเนาะแม่ทำอร่อยเนาะ บอกท่านผู้ชมนะคะไปแล้วนะคะผมมากินข้าวครับ ผมมากินข้าวค่ะเพราะผมหิวข้าวแล้วครับค่ะก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับชีวิตของน้องน้องๆทั้งหลายน้องหมาน้องหมามันโถน้องหมาเฉาก๊วยนะคะค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ